หลายครั้งที่เรามักจะใจดีกับคนอื่น พูดจาไพเราะ ให้กำลังใจ และเข้าใจในข้อผิดพลาดของพวกเขา แต่กับตัวเองล่ะ เรามักจะเข้มงวด ตำหนิ และลงโทษตัวเองอยู่เสมอ ใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกว่า การเป็นคนดีกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเป็นคนดีกับตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ การรักตัวเอง การให้อภัยตัวเอง และการยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง คือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นปลูกฝังความเมตตาให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองในวันที่ท้อแท้ ให้อภัยตัวเองในวันที่ผิดพลาด เพราะความรักและความเข้าใจที่ดีที่สุด เริ่มต้นจากตัวเราเองครับ จำไว้ว่า คุณคู่ควรกับความเมตตาและความใจดี ไม่ใช่แค่จากคนอื่น แต่จากตัวคุณเองด้วยครับ ขอให้ทุกคนใจดีกับตัวเองในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ